ข้างในกันชนจะมีขากล้องเห็นอันนี้ข้าง ข้างขวาหลัง จะมีกล้องอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งอันนี้ก็ถอดได้น็อตเดียวตัวเดียวนี้ไหม นี่มีกล้องนี้มีแผ่นปิดอยู่มีปลั๊กไฟเสียบ นี่ไม่น่าถอดเมื่อกี้ เออถอดได้อยู่เนี่ย ข้างขวาก็เหมือนกัน เอ้ยข้างซ้าย ข้างซ้ายก็เหมือนกันมีน็อตหกเหลี่ยมตัวหนึ่ง ถอดได้นี่แล้วก็นี่ ปลั๊กไฟเมื่อกี้ปลั๊กไฟที่ถอดเมื่อกี้ ถ้าเราไม่ถอดตัวนี้เราถอดตัวไหนได้ ก็งัดตัวนี้เอาก็ได้เมื่อกี้นะนี่วะ เดี๋ยวต้องงัดตัวนี้ด้วยนี่ ปลั๊กไฟมีกล้องสองอันโอ้กล้องกี่ตัวนะสี่ตัวครับกล้องโอ้มีกล้องสี่ตัว มีหนึ่งมีสอง กล้องถอยหลังมีสี่ตัวชัดมากเลยมาสด้า อันนี้เดี๋ยวดูก่อนอาจจะไม่ต้องถอด เป่านิดหน่อยออกแล้วถอดแต่กล้องนี่ออก อันนี้พอละชนหลังมาสด้า ตาเอ็กทีฟ เปลี่ยนไฟหน้า ถอดครั้งแรกก็งงๆหน่อยไม่มีใครสอน ใส่เข้าไป เข้าไปเลย เข้าละ มันออกแบบมาให้ช่างใส่ยาก แต่เนี่ยเข้าแล้วครับแต่ช่างเป็นก็ไม่ยากหรอก เข้าละ สันนี้ต้องโดน สันนี้นะอันนี้ไฟแดงรถสองหมื่นโลเองคันนี้ ไฟแดงเลยแหละ ดาสอง ไม่ยากเท่าไหร่พอได้อยู่